สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโกโตสะเทือนประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับทีเด็ดคู่เมื่อคืนก็กินครึ่งไปหนึ่งคู่ กินเต็มไปหนึ่งคู่นะครับ ก็บวกกันไปนะครับ วันคู่ระหว่าง ซามโดเรียพบกับ โรม่าทีเด็ดให้ไปต่อโรม่าจบศูนย์ประตูต่อหนึ่งกินครึ่งไปนะครับ ส่วนอีกคู่ บียาเลบียาเลอันพบกับ โอซาซูนา ทีเด็ดให้ไปต่อบียาเลอัน จบสองประตูต่อศูนย์กินเต็มไปนะครับ วันนี้เราไปกันต่อที่บอลเต็งทำเงินสองตัวเน้นๆคู่ที่หนึ่งเราไปกันที่ลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างไบรตันพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้าน ไบรตัน ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูแผ่วลงไปเยอะ เพราะเกมในลีกห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนนอตติงแฮมผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูไม่ค่อยดีนัก เพราะเกมในลีก แปดเกมหลังสุด พวกเขาไม่ชนะใครมาเลยเป็นการเสมอสองและแพ้หกเกมด้วยกัน เกมนี้นอตติงแฮมเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่แม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลัง ผลงานจะดูแผ่วลงไป แต่เกมนี้เทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมมองว่าเจ้าบ้านอย่างไบรตันเอง พวกเขา ก็พอยังดูมีทรงกว่าทางด้านทีมบ๊วยที่แปดเกมหลังสุดในลีก ไม่ชนะใครมาเลยและแพ้ไปถึงหกเกม ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านไบรตัน จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ นกนางนวลไบรตันครับ คู่ที่สองเราไปกันต่อที่ลีกลาลีกาสเปน คู่ระหว่างเซบียาพบกับบาเลเซีย เตะเวลาเที่ยงคืนของเที่ยงคืนตรงของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านเซบียาผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนั้น พวกเขาเพิ่ง กลับมาเก็บสามแต้มได้ แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้น ต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้เซบีย่าเองพวกเขายังทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองอยู่พอสมควร เพราะเกมในลีก ผ่านมาเก้านัด เป็นการชนะสองเสมอสามแพ้สี่เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนบาเลเซียเอง ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุด เป็นการชนะสองเสมอสอง เกมด้วยกัน ขณะที่ เกมนี้บาเลเซีย เองพวกเขา จะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ แม้ว่าถ้าดูจากฟอร์มชื่อชั้น ก็ถือว่าไม่ได้ดูง่ายอยู่แล้ว แต่เกมนี้มองว่า ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์ม ภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังของทั้งสองทีมนี้ กันดูมองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างบาเลเซียที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดูมีทรงกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้าน ที่ฤดูกาลนี้ ฟอร์มภาพรวมค่อนข้างดูต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองอยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนบาเลเซียน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านไปได้ ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงเกมนี้เห็น ควรเลือกเชียร์ ไอ้ค้างคาวบาเลเซียครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆมาฝากกัน เว็บ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นสเต็ปตายรับคืนห้าสิบเท่าสเต็ปเข้ารับเพิ่ม ห้าพัน บาทและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายอยู่ในกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ